ว่าจะมีข้อมูลอะไรมาฝากนักลงทุนในช่วงเวลานี้กัน สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะพี่ก๊อฟตลาดพุ่งจรวดเลยในวันนี้ เพราะอะไรแบบไหนเชิญค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าตัวของตลาดเองเนี่ยมันมีการส่งสัญญาณที่กลับตัวมาแล้วตั้งแต่เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้วก็ปัจจัยที่ทำให้ตลาดเกิดการกลับตัวเนี่ยมันมาจากเรื่องสัก 2-3 ประเด็นนะคะ แต่ว่าที่กลับตัวแรงในรอบของสัปดาห์นี้มันมาจากประเด็นเรื่องของการคาดหมายไว้ว่าตัวของตลาดหุ้นไทยเนี่ยถ้าได้ทางด้านของผู้ว่าแบงก์ชาติท่านใหม่แล้วก็มีนโยบายต่อการผ่อนคลายทางด้านการเงินมากขึ้นโอกาสต่อการปรับลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นอย่างเงี้ยก็จะทำให้เรื่องของโทนดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นโทนบวกสำหรับหุ้นในรายกลุ่มของอุตสาหกรรมอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะส่วนอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของโทนการเจรจาภาษีการค้าระหว่างสหรัฐกับทางด้านของไทยเนี่ยซึ่งไทยเองก็ เขาเรียกว่าต้องไปดูรอบบ้านนะอย่างเช่นเวียดนามกับทางด้านของอินโดนีเซียซึ่งก็มีการปล่อยภาษีนำเข้าสินค้าของสหรัฐเข้าประเทศเนี่ยในเวียดนามเนี่ยทุกรายการของสหรัฐ 0% ส่วนในทางด้านของอินโดนีเซียเนี่ยก็ น่าจะมีหลายรายการอยู่อะค่ะที่เป็น 0% แล้วก็ไทยเนี่ยก็มีข่าวประมาณนี้มันก็เลยทำให้ตัวของหุ้นที่อาจจะได้ประโยชน์ต่อภาษี ที่เราจะต้องส่งออกไปทางด้านสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะถูกทอนตัวลงจาก 36% ก็เลยมีการปรับขึ้นของหุ้นในหลายกลุ่มของอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในโทนของตอนนี้เราอยู่ในโทนของการประกาศผลประกอบการไตรมาส 2นะคะทีนี้ในการประกาศผลประกอบการไตรมาส 2เนี่ยเราก็เลือกประเด็นนี้มาเป็นประเด็น ที่เลือกหุ้นเก็งกำไรมาตลอดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจนกระทั่งสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็เลือกไปที่หุ้นต่ำหมดเลยนะคะหมายความว่าลงมาลึกๆและเป็นตัวหลักๆอ่ะแล้วก็มองว่าแม้ว่าผลประกอบการไตรมาสนี้จะไม่ดีแต่ว่าถ้านักวิเคราะห์พูดไปว่าผลประกอบการเนี่ยเข้าสู่พ้นจุดต่ำสุดหรือว่าเข้าสู่จุดต่ำสุดแล้วก็มีแนวโน้มฟื้นตัวอย่างเงี้ยหุ้นก็จะเกิดการ rebound กลับอะค่ะดังนั้นโดยรวมเนี่ยเราก็จะไปแนะนำหุ้นเหล่านี้แหละที่เอากลับเข้ามาเก็งกำไรแล้วก็ แนะนำในช่วงของที่ผ่านมาก็ มีการกระจายตัวไปเยอะเลยนะหมายความว่าปรับตัวขึ้นมาเด่นมากๆอย่างเช่นตัวของ BA ตัวของ BEM ตัวของทางด้าน PSL RCL นะคะ AOT เนี่ย AOT แนะนำตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย นะคะหมายความว่าก็ปรับขึ้นแรงตลอดทั้งสัปดาห์เลย P Shipping BAM นะคะ PTTGC MTC โอสถสภานะคะรวมถึงเมื่อวานนี้ก็จะมีกราฟมี CRC CPO AWC AP คือช่วงนี้จะกระจายตัวแนะนำมาเยอะเลยอะแบบปกติหาหุ้นไม่ได้นะคะก็คือในช่วงของสัปดาห์ที่แล้วคาบเกี่ยวสัปดาห์นี้เนี่ยมีหุ้นที่แนะนำค่อนข้างได้เยอะค่ะแล้วในสัปดาห์ที่แล้วก็มีแนะนำ M ไปด้วยนะคะดังนั้นนะ M ก็คือMK Suki นะดังนั้นในลักษณะของตัวหุ้นเนี่ยมันมาจากการที่ถูกคาดการณ์ว่า มันพ้นจุดต่ำสุดของ เชิงของปัจจัยพื้นฐานน่ะปัจจัยเหล่านี้มันก็เลยทำให้หุ้นเกิดการ rebound กลับนะคะแล้วก็ในทางกลับกันหุ้นตัวไหนในรอบสัปดาห์นี้ <coughs> ในรอบของไตรมาสนี้ที่ถูกคาดการณ์ว่าผลประกอบการจะ all time high แต่ไปเจอคำว่า peak หุ้นจะไม่ขึ้นนะ <laughs> ถ้าเป็นอย่างเงี้ยอย่างเช่นตัวของ CPF อย่างเงี้ยนะคะจะเป็นผลประกอบการ peak ในไตรมาสนี้คือจะทำผลประกอบการ all time high แต่ว่านักวิเคราะห์พูดว่า peak ลักษณะเนี้ยหุ้นจะไม่ค่อยขึ้น ดังนั้นในลักษณะตรงเนี้ยจะพบว่าตัว CPF เนี่ยเป็นหุ้นที่ถูกประกาศผลประกอบการไปในโทนประมาณนี้อยู่อะค่ะดังนั้นในลักษณะของตัวตลาดก็เอาเป็นว่า บางคนถามหาเหตุผลเยอะ ว่าทำไมหุ้นมันขึ้น ทีนี้พอเหตุผลเนี่ยมันยังไม่มีความชัดเจนในหลายประเด็น แต่ว่าหุ้นมันจะ rebound ก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณประเด็นเนี้ยที่เราเล่าให้ฟังนะคะก็คือเรื่องของทุกอย่างเนี่ยมันผ่านพ้นจุดต่ำสุดไป แล้วก็จะพบว่าตัวของ Set Index เองเนี่ยเรา ปรับลงมาลึกมากนะคะในรอบปีนี้ก็คือในช่วงที่เรา low ที่สุดเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบ year to date อะเราลงไปประมาณเกือบๆ 27% นะคะ หนักที่สุดในภูมิภาคเอเชีย แล้วพอ ในหลายประเทศเนี่ยมีการเจรจาการค้าแล้วมีการขยับเขาเรียกว่าปรับตัวขึ้นมา จริงๆแล้วประเทศแรกที่มีการเจรจาการค้า แล้วประกาศออกมาก็คือเวียดนามนะคะ แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเวียดนามเนี่ยก่อนพอหลังจากเจรจาการค้าไปแล้ววันแรกๆยังไม่ค่อยปรับขึ้นนะ มาปรับขึ้นเอาวันหลังๆจากคนที่เขาเจรจาการค้าแล้วได้ภาษีสูงกว่าเวียดนามเยอะๆคือมันจะต้อง compare มันไม่ใช่ที่ตัวเขาคนเดียวนึกออกไหมดังนั้นในลักษณะการปรับขึ้นมันจะมาปรับขึ้นเอาระยะหลังเพื่อดูว่า ตัวของเวียดนามเป็นยังไงนะคะ ว่าการแข่งขันได้ไหม ในขณะที่อินโดนีเซียเมื่อวานนี้ที่ประกาศเนี่ยอินโดก็ประกาศก็ปรับขึ้นนะ แต่เปอร์เซ็นต์ change ยังไม่เยอะเพราะอินโดเขาก็มีข้อคำถามว่าเขาได้ประโยชน์จริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เพราะเขาต้องไปนำเข้าสินค้าจากอเมริกาเยอะเลยอะแต่ว่าถ้าดูโทนจากนี้ไปอะถ้าสมมุติว่าแต่ละประเทศมา compare กันแล้ว แล้วเขาได้ประโยชน์มากกว่าอินโดก็จะปรับขึ้น ตอนนี้อินโดเนี่ยyear to date เองเนี่ยเขาเริ่มเมื่อวานเมื่อสัปดาห์นี้เขาปรับขึ้นมาแล้ว 2% ยังปรับขึ้นมาไม่เยอะนะ แต่ว่า year to date เขาทำให้ติดลบมากลายเป็นบวกแล้ว 1.58 แต่ว่าตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้ถึงเมื่อวานนะคะ เราปรับขึ้นมาประมาณ 3.26% หรือถ้าเปรียบเทียบก็เราปรับขึ้นมาแล้วประมาณสัก 36 จุดเกือบ37 จุดอะจริงๆว่าถ้าจุดตรง peak ก็เราขึ้นมา 40 จุดนะคะ แล้วก็ตัวของ บ้านเราเนี่ย ตอนนี้เรายังติดลบอยู่ประมาณ 17.3% เอาเป็นกลมๆก็ประมาณ 17% อะยังติดลบหนักกว่าเพื่อนเลย
เสด็จ
ดังนั้นในลักษณะเพราะเราลงจาก 1,400 อะค่ะ เราลงจาก 1,400 จุดนะ แล้วเราลงไป low อยู่ที่ประมาณสัก 1,050 จุดอะตอนนี้เรา rebound กลับมาอยู่ที่ 1,150 จุด ก็คือถ้าถือเป็นการ rebound กลับจากจุด low อะ rebound กลับมาแล้ว 100 จุด แต่ว่าเพราะว่าในรอบ3 week ที่ผ่านมารวม week นี้ด้วยนะคะ SET rebound กลับมา week แรกประมาณ 30 กว่าจุดเหมือนกัน แล้วก็ week ที่2เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพักตัว week นี้ก็มาอีกประมาณเกือบ 40 จุดอะรวมๆ3 week ก็ประมาณเกือบ100 จุดอะค่ะ ดังนั้นโดยรวมก็เป็นว่าโทนของเซ็ตยังอยู่ภายใต้การ rebound จากการพ้นจุดต่ำสุดนะ อะไรที่มันสะท้อนไปในเชิงลบ แล้วเราลบมากกว่าตลาดภูมิภาคเราก็จะมีการฟื้นตัวกลับ ดังนั้นลักษณะตลาดจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็SET Index เนี่ยที่ rebound กลับเนี่ยเรามองว่า มันคือ step ที่เขาก็ยังวาง step ไว้เหมือนเดิมนะคะ คือพอเรากลับมายืนเหนือ 1,100 จุดน่ะได้ในรอบสัปดาห์ก่อนเนี่ยเราก็จะมีเปิด upside มาจนกระทั่งถึง 1,150 แล้วพอเรายืนเหนือกรอบ 1,150 เราก็จะเปิด upside ไปที่ 1,200 จุดนะคะเพียงแต่ว่าการปรับขึ้นไม่ได้ปรับขึ้นทีหนึ่ง50 จุดน่ะมันก็จะมีระหว่างทางอยู่ซึ่งก็ระหว่างทางก็จะอยู่ประมาณ 1,180 1180 นะคะพอยืนตรงนี้ได้ก็จะมีอีก 20 จุดเข้าไปหาที่ระดับ 1,200 จุดดังนั้นในลักษณะของตัวตลาดพออิงกับเลขกลมอ่ะมันจะเห็นกรอบชัดอะว่า 1,180 ถ้าวันนี้เรายืนได้วันนี้เราบวกขึ้นมาประมาณสัก 27 จุดแต่จุดปิดเนี่ยถ้าเรายืนเหนือ 18180 ได้กรอบเราก็จะขยับเข้าหาประมาณ 1,200 จุดเพียงแต่ว่าในระยะนี้เนี่ยหุ้นหลายตัวที่ปรับลงแรงลึกทุกตัวเนี่ยมันกระจายขึ้นกันได้หมดเลยอะค่ะแล้วถึงบอกไงว่าโอ้บางวันแนะนำได้6ตัวจริงๆแล้ว6ตัวนี้จริงๆลึกๆขึ้นมาเวลาเรา present เราก็จะบอกว่าหุ้นในกลุ่มเดียวกันแบบเดียวกัน แนวโน้ม rebound เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าตัวไหนจะ rebound ได้มากน้อยแค่ไหนอะค่ะประมาณนี้นะคะ
อืม ได้ค่ะพี่ก๊อฟ ก็มันขึ้นมาขนาดนี้เลยไม่รู้จะแนะนำอะไรแล้วใช่ไหมคะเรื่องราวหุ้น <laughs> วันนี้
แนะนำ <laughs> คือที่พูดให้ฟังเพราะว่ามันมีหลาย
ค่ะ
เวลาสัมภาษณ์หลายสื่อแต่ละคนก็จะสัมภาษณ์กับพี่ก๊อฟว่าตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วถึงต้นสัปดาห์นี้เราเริ่มมีหุ้นแนะนำได้หลากกลุ่มอุตสาหกรรมมากขึ้น
ค่ะ
แล้วเป็นแนะนำจากตัวโลด้วยนะจากตัวล่างเลยอ่ะ
ค่ะ
หลายคนก็จะถามว่ามันมาจากไหนเราก็จะบอกว่าเอาแค่ว่าผลประกอบการเนี่ยถ้าเขาฟื้นตัวจากจุดต่ำสุดอันนี้ก็จะเป็นทางด้านที่มีแนวโน้ม rebound แล้วแหละนะคะแต่กลับกันถ้าสมมติว่าเป็นจุดที่เขาบอกว่าเป็น
อืม
peak อันเนี้ย จะไม่ค่อยเป็นบวกเท่าไหร่นะคะดังนั้นก็ประมาณนี้ดังนั้นในช่วงตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วตั้งแต่เดือนกรกฎาคมมาเนี่ยแนะนำ OR จริงๆ
อืม
โอนคือตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมเอาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วกันนะคะที่แนะนำมาที่ปรับตัวขึ้นมาเด่นๆนะก็จะมีตัวของ OR ตัว Delta ตัวของ RCL นะคะตัวของ Centel ตัวของ KCE จริงๆแนะนำ อะไรอะชิ้นส่วนมาเยอะมากเลย <laughs> วนๆกันไปนะคะแล้วก็มี BA มี BEM มี PC Shipping มี AOT ต้นสัปดาห์นี้ AOT มาในกลุ่มของทางด้าน China Play หมดเลย AOT PTTGC ปูนใหญ่ BAM นะคะแล้วก็พอมาวันที่ 15 ก็แนะนำมาที่กระจายเข้ามากระจายตัวมาที่กลุ่มของทางด้าน Finance และมี MTC โอสถสภา P พีมามาริน BTS BH แล้วเมื่อวานเนี้ยเริ่มกระจายตัวเข้ามาสู่กลุ่มของทางด้านท่องเที่ยวนะคะก็จะมีทางด้านของ AWC เริ่มไปที่กลุ่มของอสังหาบ้างแต่ว่าอสังหาเนี่ยเผอิญมันไม่ใช่กลุ่มเก็งกำไรอ่ะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนแต่ว่ามันจะมีน้ำหนัก rebound เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นหุ้นที่
อื
หุ้นที่จะ rebound แล้วมีคนพูดถึงเยอะๆ อย่างเช่น AOT อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าพวกแบมเนี้ย อย่างแบมเนี่ยปกติก็ไม่เคยแนะนำนะ แต่ก็คือมันดูได้ มันดูใช้ได้อะค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ก็แนะนำแล้วแบมก็ปรับตัวขึ้นเด่นเงี้ยค่ะ MTC เงี้ย ไม่อยากแนะนำสวัสดิ์เพราะอาจจะมีประเด็นนิดหน่อย ก็เลยแนะนำไปที่ MTC ก็วันก่อนก็ขึ้นเด่น มาวันนี้ก็เลยแนะนำมาที่ชิ้นส่วนเหมือนกันนะคะ แต่เผอิญว่าก่อนที่เราจะเข้ารายการมันก็ปรับขึ้นไปแล้วนะ แต่ว่าโดยโทนมันก็ยังมีน้ำหนัก rebound นะคะ ก็เล่าให้ฟังก่อนแล้วกัน แต่ว่าวันนี้ไม่ได้แนะนำที่ตัวของเดลต้ามาแนะนำที่ตัวของแคลคอม นะคะ เพราะว่าถ้าดูจากแคลคอมจากเมื่อวานนี้มันส่งสัญญาณว่ามีแนวโน้ม rebound แต่เพียงแต่ว่าวันนี้ชิ้นส่วนก็มาหมดเลยนะคะ ตัวเดลต้าก็กระโดดขึ้นไป 11% นะ ทีนี้แคลคอมที่เราคาดการณ์ไว้ว่าจะมีแนวโน้ม rebound เนี่ย มันก็มาจากประเด็นว่าหุ้นมันมีการกลับมายืนเหนือกรอบ 6 บาทได้นะคะ เมื่อวานนี้แล้วก็มองว่ากรอบของการตรงนี้ถ้าเขาเบรกกรอบ6บาท20ได้มันจะเปิด upside อ่ะอีกครั้งละประมาณทีละ10 ตังค์นะ อาจจะไปถึง6บาท50แล้วก็ถ้าเบรกขึ้นไปยืนเหนือ 6.5 ได้ก็จะมีแนวโน้มขยับไปอีกทีละ10 ตังค์นะคะ ก็จะมีกรอบไปอยู่ที่ประมาณสัก 6.7 6.8 โดยประมาณนะคะ ก็แต่วันนี้จริงๆเนี่ยตอนแรกเราให้กรอบแค่6บาท50นะในช่วงของวันนะคะ ดังนั้นถ้ายังยืนไม่ได้ก็ที่6บาท50ต้องระมัดระวังการถูก take profit เล่นรอบระยะสั้น แต่ว่าถ้ายืนได้มันก็จะเปิด upside จาก 6.5 เนี่ยมี gap อีกประมาณ 50 ตังค์ไปที่ 7 บาทนะคะแต่ไม่ใช่ขึ้นทีเดียวนะ มันมี gap ทีละ 10 ตังค์10 ตังค์10 ตังค์ขึ้นไป ส่วนในจุดของการ stop เก็งกำไรที่ให้ไว้วันนี้ก็คือว่าถ้าเขาปิดต่ำกว่า5บาท80มันก็จะต้อง stop เก็งกำไรไปนะคะ ก็เป็นตัวที่1นะ ส่วนตัวที่2ก็จะเป็นตัวของ OR นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็มีแนะนำมา รอบหนึ่งแล้วอ่ะ ในระยะใกล้ๆเนี้ย แนะนำไปนะคะ ซึ่งมันก็ได้ผลบวกไป ทีนี้ OR เนี่ยมันจะเป็นหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของพวกปิโตรเคมีพวกโรงกลั่นด้วยเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ซ่อนไอ้ตัวของ Food and Beverage เข้าไปอยู่ข้างในเหมือนกันนะคะ ทีนี้ตัวของ OR ก็เป็นตัวหนึ่งที่ลงมาลึกนะ ถามว่าลึกขนาดไหนเนี่ย เมื่อเช้าเพิ่ง present ให้ IV Global ฟังก็คือลึกมาจากระดับประเภทตัวของเขาอะปรับตัวลงมาจากเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง นะคะเขาลงมาจากยอดเนี่ยคือเอาเป็นว่ายอดไม่ไกลนะคะ เอาที่ไม่ไกลก่อนนะคะ คือลงมาไปจากประมาณ 20 บาทอะ step ที่ 1 ลงไปประมาณ 15 บาท และ step 15 บาทเนี่ยลงไปที่ 10 บาทอะถ้าพิจารณาจาก step ที่มีการลงนะจากประมาณสัก 20 บาท ลงไป 10 บาทแล้วลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ ดังนั้นในการลงไปครึ่งหนึ่งเนี่ยตัวของเวลา rebound กลับเนี่ยมันก็จะค่อยๆไต่ระดับ rebound กรอบการ rebound ที่ตอนนี้เรามองว่าจะ rebound ก็อยู่ภายใต้กรอบประมาณสัก 11.8 เป็นกรอบด้านล่างนะคะ และด้านบนก็จะติด 12.2 ถ้าผ่าน 12.2 ได้ก็จะมีแนวโน้มขยับไป 52.5 แล้วก็ 12.8 แล้วก็ 13 บาท แต่ว่าเอาจุด stop เก็งกำไรถ้าหลุดกรอบ 11.4 นะคะก็ stop เก็งกำไรไปส่วนตัวสุดท้ายนะคะตัวนี้อาจจะเป็นตัวเล็กหน่อยเพราะว่าเราเริ่มกระจายเข้ามาที่ตัวเล็กบ้างแล้วแต่ว่าตัวเล็กเนี่ยมันจะปริมาณการซื้อขายมันยังไม่เด่นนะแต่ว่าตัวของ TFG เนี่ยเผอิญมันอยู่ในกรอบของการ rebound กลับเหมือนกันเมื่อวานปิดตลาดที่ 4.48 บาทก็เอาว่าเรียกกรอบใกล้ๆ 4.50 บาทนะคะกรอบแกว่งก็จะอยู่ประมาณสัก 4.38 บาทถึงระดับประมาณสัก 4.60 บาท มี 4.50 บาทก่อนนะคะแล้วก็ถ้าผ่านได้ก็ไป 4.60 บาท แล้วก็ 4.66 บาท ตังค์ถ้า หลุดกรอบ 4.20 บาทก็ stop เก็งกำไรไปนะคะดังนั้นวันนี้อาจจะมีหุ้นได้แค่3บริษัทคือ Calcom OR แล้วก็ TFG แต่โดยรวมแล้วเนี่ยตลาดมันยังไปโทนของการ rebound กลับอยู่อะค่ะ ตอนนี้หุ้นหลายตัวที่พี่เขาก็พยายาม present มาตลอดตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วจนกระทั่งต้นสัปดาห์นี้จนกระทั่งถึงเมื่อวานนี้คือว่า ใครที่ขายหุ้นไปแล้ว short หุ้นเอาไว้อย่าลืมเอาคืนเพราะว่าน้ำหนักมันคือหุ้นมันลงมันลึกอ่ะมันมีแนวโน้ม rebound แล้วก็ผลประกอบการถ้าผ่านพ้นจุดต่ำสุดมันก็จะเกิดการ rebound กลับขึ้นไปแล้วก็อย่าลืมว่าในครึ่งแรกเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในไตรมาสที่2มันบางแบงก์หรือว่าบางธุรกิจมันจะมีการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นประเด็นที่คนที่ short หุ้นเอาไว้บางทีเขาต้องเอาคืนนะคะเพราะว่าเวลามีการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลเนี่ยเวลาคนทำบล็อกทำอะไรไว้มันต้องเอาคืนด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ มีนักทุนฝากถามเรื่อง KCE มีทุน 20.90 บาท ควรที่จะขายที่ราคาเท่าไหร่หรือควรถือต่อคะ
20.90 บาทใช่ไหมเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วพี่ก็มีแนะนำ
อืม
KCE ไปในรายการม่อนนะก็เป็นตัวหนึ่งที่ได้ประโยชน์ในวันนั้นที่แนะนำก็มี
ค่ะ
KCE SCB Centel RCL นะคะ ก็น่าจะได้ประโยชน์ทั้งหมดนะมี SCB ตัวเดียวที่ไม่บวกไม่ลบนะ แต่ว่าก็ยังว่าวันนั้นก็พูดไปแล้วว่า
อืม
SCB อาจจะไม่ใช่เป็นหุ้น แบงค์ที่เหมาะต่อการเก็งกำไรเท่าไหร่นะคะทีนี้ KCE ตอนนี้มันอยู่ 21.80 บาท โดยรวมๆเนี่ยก่อนหน้านั้นมันมี rebound กลับขึ้นมาแล้วยังติดกรอบใกล้ๆประมาณ22บาทอยู่อะค่ะถ้าเราคิดว่า เราอยากจะพอใจขายทำกำไรใกล้ๆกรอบ22ก็อาจจะมองบ้างมองขายบ้างก็ได้ถ้าเกิดคนแบบอยากเล่นรอบนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าคนบอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วถึงมาแล้วก็ let profit run ขึ้นไปก็ได้ค่ะเพียงแต่ว่ากรอบใกล้ๆ20ใกล้ๆ high เดิม22บาทอาจจะเป็นแนวต้านที่อาจจะมีการขายสลับก่อนนะคะและหลังจากนั้นก็อยู่ประมาณ 22.50 แล้วก็อีกทีก็อาจจะอยู่ติดกรอบประมาณใกล้ๆ23บาทมันจะมี step กรอบทีละ50ตังค์นะคะ22 22.5 23บาทประมาณนี้นะคะผ่าน23 บาทได้ค่อยคาดหวังการขยับที่กว้างขึ้นแล้วกันค่ะ
แล้ว ค่ะแล้วฮาน่าเหมือนกันนะจะขายตรงไหน <laughs> นักทุนฝากถาม ต่อ
เอาเป็นว่าคนที่มีต้นทุนต่ำเนี่ยขายตรงไหนก็ได้กำไรอยู่แล้วนะคะแต่ฮาน่าก็เหมือนกันนะคะแต่เพียงแต่ฮาน่าจะดีกว่า
อืม
KCE นิดนึงตรงที่ว่ามันเบรกกรอบวันก่อนที่เขาทำ 21.9 ไว้ได้วันนี้มาอยู่ 22.3 นะแต่เดี๋ยวต้องขอดูจุดปิดด้วยนะคะว่ามันยืน 22 หรือเปล่าถ้ายืน 22 ก็เลย profit run ขึ้นนะคะแล้วก็ไปขาย step มันจะมี gap ละ 50 ตังค์เหมือนกันคือพอยืน 22 มันก็จะมี 22.50 เลย 23 นะคะแล้วก็กรอบใหญ่ๆเลยของฮาน่าจะติดกรอบประมาณใกล้ๆ 25 บาทนะคะ
ค่ะถ้างั้นเองเดลต้ากรอบเดลต้าจากขนาดไหนคะกรอบเดลต้า
กรอบเดลต้ามันจะไม่เหมือนกับ
ค่ะค่ะค่ะ
KCE HANA นะเพราะว่า KCE HANA เนี่ย
ค่ะ
ในเชิงของการ trading มันส่งสัญญาณว่าผลประกอบการมันแย่กว่าเดลต้าแล้วก็แย่กว่าแคลคอมด้วย
อืม
นะคะ
อืม
ไอการ trading มันบอกแบบนี้นะคะแต่ว่าตัวเดลต้าเนี่ยดูวันนี้มันส่งสัญญาณไปในโทนที่ถูกคาดหวังว่าผลประกอบการน่าจะออกมาค่อนข้างเด่นนะคะ เพราะวันนี้บวกขึ้นไปถึงตอนนี้128 บาทแน่แล้วก็
10%
ใช่ทีนี้ในตัวเดลต้าจริงๆเราก็มองเราก็มีแนะนำมาบ้างนะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย แนะนำมาครั้งสองครั้งอ่ะตอนนั้นก็ปรับตัวไปทางด้านบวกแต่มันติดกรอบอยู่นะคะตอนนี้มันขยับขึ้นมาได้แล้วก็เอาเป็นว่าแนวต้านอาจจะอยู่ใกล้ๆประมาณสัก130อะค่ะเบื้องต้นนะ
ค่ะค่ะ
อาจจะต้องระมัดระวังที่จุดเนี้ยที่จะอาจมีการขายทำกำไรเล่นรอบ
อ่ะ อืม
แล้วก็ถ้ายังไม่ยืนผ่าน130เนี่ยที่130อาจต้องระมัดระวังการขาย
ค่ะ
ทำกำไรเล่นรอบนะคะแต่หลังจากนั้นแล้วสมมติถ้ามันผ่านได้
อืม
สมมติถ้าผ่านได้นะ พอผ่านได้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีแกลบทีละ10บาทอะค่ะก็คือแต่ไม่ได้ขึ้นทีเดียวนะคะ
อืมอืม
หมายความว่าเล่นตามแกลบเนี่ยก็จะมี130ไปหา140อย่างเงี้ยเพียงแต่กรอบใหญ่ข้างบนมันก็จะติดกรอบแนวต้านประมาณใกล้ๆ104
ค่ะค่ะ
105 140 150อะไรประมาณนี้ค่ะแต่โทนก็
อืม ค่ะ
rebound กลับเร็วระหว่างวันมันก็อาจจะอยู่ในโซนของการพักตัวในโอกาสต่อไปเหมือนกันนะคะ
แล้วก็หุ้นแบม ฝากถามรับต้านจุด cut loss ค่ะ
เล่าแบมให้ฟังนิดนึงพอ
เชิญค่ะ
find out information เรื่องของแบมมาได้เราก็อยากรู้ว่าเพราะเราไม่ค่อย recommend แบบบรรษัทอะนึกออกไหมอะ
อืม
<laughs> คือพวกบรรษัทบริหารสินทรัพย์เนี่ยเวลา recommend มันตื้อมันตื้อ มันไม่แปลกมันไม่ค่อยขยับอะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ก็เลยลองไปดูว่ามันมีอะไรถึงมันดูโดดเด่นมากในระยะจริงๆเราแนะนำแบมมา 2-3 รอบแล้วนะแต่ก็เริ่มอยากรู้แล้วว่าแบมมันมีอะไรเด่นนะคะปรากฏว่าสิ่งที่เด่นก็คือเขาบอกว่าได้ผู้บริหารท่านใหม่ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะ
ดรรัก อืม
แล้วก็คือว่า มีแนวโน้มที่จะมีการลดเวลาในการถือครองทรัพย์สินจาก7ปีเหลือ 4-5 ปีแล้วก็มีโอกาสในการปรับปรุงไอ้ตัวของกระแสเงินสดเนี่ยในการที่จะมีกระแสเงินสดรับเข้ามาได้ดีขึ้น อยู่ที่ 150-300 ล้านบาทต่อปีอันนี้ต้องขออนุญาตน้องที่ทำบทวิเคราะห์ไว้นะคะไม่ใช่ของ IV Global นะ แต่อยากรู้ว่า IV Global ไม่ได้ cover ตัวนี้ก็เลยอยากรู้ว่ามันมีอะไรดีอ่ะเพราะเราแนะนำมาตั้งแต่วันจันทร์ละตัวแบมนะแล้วก็วันนั้นก็ขึ้นไปค่อนข้างดีนะคะ ทีนี้ในเชิงของตรงนี้ก็คือมันเอาเป็นว่าโทนมันก็คือหมายความว่าสินทรัพย์ที่ถือครองอาจจะใช้เวลาสั้นลง แล้วก็จะมีกระแสเงินสดเข้ามามากขึ้น แล้วก็รวมถึงมี partnership ในกลุ่มของ real estate แล้วเขาบอกว่าจะมีการขายเขาเรียกว่าสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ได้ด้วยค่ะ อันนี้มันก็เลยเป็นประเด็นนะสำหรับแบม ทีนี้ตัวแบมเองเนี่ยพอขึ้นมาถึงระดับหนึ่งแล้วอ่ะมันเริ่มตื้อนะคะ หมายความว่ามันเริ่มที่จะชนกรอบแล้ว ถ้ายังไม่ผ่านประมาณใกล้ๆ7บาท80 7บาท90ตรงเนี้ย ถ้ายังไม่ผ่านมันจะติดกรอบประมาณนี้ก่อน แต่สมมุติว่าถ้าผ่านได้เอาเป็นกรอบแบบกลมๆแล้วกัน สมมติผ่าน7ผ่าน8บาทแล้วกัน เอากลมๆจะได้จำง่ายๆ ถ้าผ่าน8บาทเนี่ย แบมเนี่ยจะส่งสัญญาณเปิด upside กว้างทีเดียว แต่จริงๆภาพใหญ่แบมน่าสนใจมากในเชิงของการ trading นะคะ แต่มันไม่ได้ขึ้นแบบพรวดทีเดียวนึกออกไหม แต่ว่าเป็นในเชิงของการ trading แล้วอะ
หุ้นปันผลเนี่ยหุ้นปันผลเนี่ย
มันเป็นหุ้นปันผลที่ดี มันเป็นหุ้นปันผลที่ดีนะคะแต่ว่ามันมีการปรับโครงสร้างไง
เออเออใช่ใช่
แล้วมันก็เลยทำให้เกิดการ
อืม
rebound แล้วกรอบของการปรับโครงสร้างเหมือนกับตัวไหนอะนะ ตัวของAOT อย่างเงี้ย มันก็ยังไม่ได้ปรับโครงสร้างหรอก แต่เพียงว่าความที่ ปัจจัยที่เป็นการกดดันมันคลายลงไป มันก็เลย rebound กลับค่อนข้างดีนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นแบมเหมือนกันตอนนี้มันส่งสัญญาณว่ายัง rebound อยู่ แต่ว่าต้องให้เบรกผ่านกรอบ 8 บาทก่อน ถ้าเบรกผ่านได้ ก็จะเปิด upside ไปที่ประมาณสัก8บาท50 8บาท60 เอานี่เอาแค่เป็นเบื้องต้นก่อนนะคะ
ค่ะ สำหรับนักลงทุนที่ติดตามรายการ Business Line and Life ใครที่มีหุ้นแบมนะฮะ เดือนสิงหาจะมีกิจกรรมพิเศษสำหรับนักลงทุน Business Line and Life กอดกันดีๆนะ <laughs>
นี่ทีนี้พอดีพี่ก๊อฟทำ หุ้นปันผลอยู่พอดีเลย
เออนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวมีกิจกรรมกันสิงหาพี่ก๊อฟ
แบมเนี่ ยมี ปันผล อ๋อแต่ dividend yield สูงนะเนี่ย 5% ถูกคาดการณ์เพิ่มเราก็ไปดึงของบทวิเคราะห์ของแต่ละโบรกเกอร์วิวมาแล้วเอาเฉลี่ยเนาะ ปันผลปีนี้คาดการณ์ไว้
ค่ะ
40 ตังค์ปีหน้าอีก 40 ตังค์ก็ยิวตกประมาณ 5% เอากลมๆนะคะประมาณนี้
อ่ะคนที่ไม่เคยมีจะมีหรือเปล่าหรือคนที่ติดแล้วจะเป็นเช่นไร นะฮะพี่ก๊อฟเดือนสิงหาก็จะมีข้อมูลเรื่องแบมให้กับนักลงทุนใน Business Line and Life ติดตามไปก่อนนะ
ค่ะค่ะ
ได้พี่ก๊อฟขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวตลาดหุ้นไทยอนาคตเท่าไหร่นะคะพี่ก๊อฟ
เอาเซ็ตใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เอาเป็นว่าถ้าวันนี้ยืนเหนือกรอบ 1180 ในจุดปิดได้นะคะเราก็ยังคงมีกรอบด้านบนอยู่ประมาณ 1,200 จุด แล้วก็กรอบแกว่งใหญ่ๆคือเอากรอบแกว่งใหญ่เนี่ยคือหลังจากเรายืนกรอบ 1150 ได้อะด้านล่าง 1150 ถ้าเราไม่มีปัจจัยลบอะไรอะเราไม่ควรหลุดที่ 1150 ถ้าเราไม่หลุด 1150 ในภาพใหญ่เนี่ยหมายความว่าเราก็จะได้ sideway ในกรอบ 1,150 ถึง 1,200 ทางกลับกันถ้าเราไม่มีปัจจัยอะไรที่คลายตัวในโอกาสต่อไปที่ 1,200 ก็จะยังไม่ผ่าน แต่ว่าถ้ามีมันก็ผ่านได้นะคะ แต่ถ้าผ่านได้เนี่ย SET Index มันจะเปิด upside ค่อนข้างเร็วขึ้น หลังจากที่เราหลุดกรอบ 1,200 มาแล้วรอบสองรอบหลังเราก็ไม่ผ่าน 1,200 นะคะ ก็ประมาณนี้นะ
อ่าได้ค่ะ
แต่ว่ารอบสั้นตรงนี้คือถ้าวันนี้เรายืนเหนือกรอบ 1180 ได้เราก็จะเล่น gap 1180 ถึงระดับประมาณ 1,200 จุดอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ก็มายืนให้ได้ก่อน1180เนาะ
วันนี้เราขึ้นมาระหว่างวันคือ
อ่ะ
1184 ใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมุติอยู่ๆท้ายตลาดเนี่ย
ค่ะแต่ต้องยืน
เอาเป็นว่าทุกคนบอกว่าฉันไปก่อนแหละ take profit กันหมดเนี่ย <laughs> สมมติ แล้วเราก็ลงไปปิดตลาดสมมติเย็นเนี้ยเราลงไปปิดตลาดทุกคนยอม take ไว้เราก็ลงไปปิดตลาดสักประมาณ 1175 หรือต่ำกว่า 1175 ลงไปเนี่ย อันเนี้ย1,200 จะเห็นอีก ยังไม่เห็นอีกใกล้ๆอ่ะต้องใช้เวลา
อืม
แล้วเราก็จะลงไปเล่นกันที่
ค่ะค่ะ
1,150 อะค่ะ
อ่าได้อ่ะนักทุนบอกพูดปั๊มปั๊บขยับปุ๊บเลย <laughs> มีใครแอบฟังเราหรือเปล่า <laughs> ได้ค่ะ
เหรอไม่ได้ดูเลย <laughs> โอเคค่ะ
เหรอ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เป็น